สมเด็จพระภูมินทร์ปิ่นสยาม ทั่วเขตคามร่มเย็นเป็นศักดิ์ศรี ด้วยอำนาจเดชะพระบารมี ผองไพรีพินาศสิ้นถิ่นพารา 28 กรกฎาคมวันทาน้อม จรัสพร้อมศรีสวัสดิ์พระวัดสา ทรงสืบสารรักษาปวงประชา พระกรุณาประจักษ์ศรีทวีคูณ 73 พรรษามหามงคล สุขสกลเทิดไทยมหาศูนย์ ขอพระองค์ทรงปิติสิริบูรณ์ ขอเทิดทูนเหนือเกล้าเผ่าผองไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีฉัตรชัยมีชั้นช่วง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 พร้อมด้วยข้าราชการและสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 210